สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตมองเห็นเป็นเส้นโค้งออกจากที่ราบลำบาก แต่กลับมีเส้นขนาดเล็กตัดขวางอยู่ เส้นแบบนี้เรียกว่าวาสนาเศรษฐีขาดตอน เพราะก่อนที่เส้นจะขึ้นไปถึงเนินวาสนานั้น มีเส้นเดินทางหลายเส้นตัดผ่าน นี่เป็นที่มาของวาสนาขาดตอน แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าลายมือนี้จะไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างใด แต่เป็นวาสนาเศรษฐีอย่างหนึ่ง ที่ชีวิตต้องมีการเดินทางไปแสวงหาโชค ต้องผ่านความล้มเหลวมาก่อน ภายหลังจึงจะมีความร่ำรวย เป็นผู้มั่งมีมากด้วยเงินทองของมีค่า มีทรัพย์สินเข้าขั้นเศรษฐีได้ และเส้นวาสนาที่ขึ้นคู่กันนี้ก็ยังตอกย้ำอีกว่า ความสำเร็จที่ได้มานั้นมาจากความพยายามของตนเองอีกด้วย หากพบว่าชีวิตการทำงานของท่านมีช่วงหนึ่งที่ต้องล้มลุกคลุกคลาน ก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับ พยายามอีกนิด อดทนอีกหน่อย อย่าลืมว่าท่านอาจอยู่ในช่วงของวาสนาเศรษฐีขาดตอนก็ได้ ต่อมาจึงร่ำรวยได้ในภายหลัง ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม